กิจกรรมไหว้ครูความเพียร หกแปดวันที่เก้ากุมภาพันธ์ครั้งที่สี่สิบเจ็ดตอนที่สาม บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุโตโลภิวนะสัมมังอนุตตโรโพธิสัทธังมหาติสัทธาเทวมานุสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตวตาธัมโมสันติกิโตอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิโนพระโตสาวสังโฆชุปฏิปันโนพระโตสาวสังโฆยายะปฏิปันโนพระโตสาวสังโฆสามีปฏิปันโนพระโตสาวสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคาริอัตตปุริสยุคาราเอตาภะคะวะโตสาวสังโฆอายุนโยปายุโยทักขินโยอนิกรโยนัตตลังนักเขตังโลสาติ บทที่สิบสองสักตวาสักตวาพุทธสรนังโอตนังอุตมังบลังอิตังเทวมานุสานังพุทธเชนะโสตินังนะสันตุปทวาสเพทุขาอุปาสเมตุเตสักตวาธรรมารัตนังโอตนังอุตมังวลังปริลาหูปสมังนะทะเตชะโสตินานะสันปัตตวาสเพพยาอุปาสเมตุเตสักตวาสังขารัตนังโอตนังอุตมังวลังอาสุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชะนะโสตินาสันนะโสปัตตวาเสเปโลกาอุปาสเมตุเต บทที่สิบสามคาถาที่นับจรยนาตาวุตาเจตามาลังสวาปนังจตุสตาสพังละสังเยปิวิสุงลาตปาตนาการาตโยพุตาอันทวีสตินยากบาสเพปเตทิตามิหังมัทเทเตวนุสาลาสีเสปฏิทิโตมิหังพุทโธธโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตมิหังอุเรตปานุปาโลอายาเมมนุตโลสาลีปุตโตจะทักขินีโกดัญโยปฏิดาคันติโกอาลาโนจปมะเกทักขิเนวเนเวหังอาสุงอนันทลาหุลาโกสโปจะมหานาโม อุภาสุงวมะโสตะเกเกตโตปฏิกาคาสมิงสุริโยวะตมะภะกะโลนิสินโนสิริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงกโวกุมาลากาสโกเถโรมเหสีจิตวัตโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิทาทิคุณากโลปุโนอังคุมโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปจาอิเมชาตานะเตติลาอามะมะเสสาทิติมหาเถราวิชิตาชินะวาวกาตาทิติมหาเถราจิตวันโตชิโนรสาทลันตาสีลาตยาอังคมังเหตุสันนิตาสารนังปุระโตอาสีทักษิเนเมตาสุข อัง อาจังคาปัจจโตอาสีวเม อังคุลิมาลาคังกัตโมทาปาริจันตาอาตานาทิยาสุตกังอาเสชระนังอาสีเสสาปการะสังยิตาชินานาวาลาสังยุตตาสันตบาอาตาตา ปาตาปิตาทิสัจตาวาอิรันทันตันทวาสา อาศัยสาวินายังยันตุอนันตาชินาเตชะสาวสัตโตเมสกิจเร ยถาสัมพุทธา วะปัญชาวาติวิหารันติมหิตเลทธาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสสาอิเจวบันโตสุขโตสุรโขชินาตุมาเวนาชิตุปัตโวธรรมาตุมาเวนาชิตาหลังสิลังโขสังฆานุภาเวนาชิตาตระโยธรรมานุภาเวนะปริโตสิลามิชินาตันทะเลติ บทที่สิบห้าบทสวดบาหุงมหากาปาหุงสาสมินิมิตาทุทันตังกีเมฆลังอุทิกาโอหสาเมลังกานาทิธรรมปวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิมาลาติเลกมาภิจุติจาสภาตันติโคลัมปนาลาวะขมะขมะสัญญาขังขันติสุตันตาวินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชยมังคลานินาลาคิลังกัจวลังอติมันตาภูตังทาวะกิจังกมาสนีวาสุอาลุนันตังเมตาภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานิอุกากิตากตะขมะอิหัตถาสุธานุรันตังยาวะติโยธนาปะทังกุลิมาลวันตังอิทิปิสกามโนทิติวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานิกตวากตามุทาลัง อิวะคัพพินียาติจายาสุตาวจานังชยากาจามัชเชสันเตนะโสมาวิธิยานิโสอามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจวิหายามะติสัจจะ กะ ตรงวาทาปิโลปิธมังอิ ทังกา ทา ทิมัง ปัญญาปฏิปริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนัตถาวุจังวิหารังมถินตินปูเนยะอาวุเตนะมะอนันโตอิทูปเทสาวิธินาชิตวามุนินตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิทุกขาทิตาภุชาเขนะสุทันตังทางปมาวิสุทธิสุสีมาพระวิธานัง ญาณากเทนะวิธินาทิตวามุนิตันเตระถาวุเตยมังคลานิเอตาปิพุชายามังคลังอัฏฐคถายโยวาจโนทินะทิเนตระเตมตันติยิตวาเนกาวิธินานิจุทันตติเนโมกาสุขาอธิเมยานะโลสปัญโยมหากาลุโกนาโถวิตายาสภานิตัง อุเรนตวาบารมีสัพพาปโตปโตทิมุตตมังเอเตนะปัจจวะเชนะโหตุเตชะมังคลังพยันโตโพยามุเลตกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหติชยันตุยามังคะเลปาอาปาลาชิตาปัลลังเคสีเสปทาวิโปคะเลปิพิเสเกตปะทุนานังอทานตโตปโนหริงสุนันทังสุมาคลังสุปาสุทังสุทันตังสกุโนสมุตโตจะสุยิยทังธรรมชาลิสุปริปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปทักขิปณินีเตปทักขินาปทักขินานิกตวาตลาปันเตปทักขิเนภวันตุเตสัมภะลังอสุตเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตสีตวันตุเตภวันตุเตสัมภะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตสีตวันตุเตภวันตุเตสัมภะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะานุภาเวนะโสตสีตวันตุเต บทที่สิบห้าปันติทานคถายาตาเวทสันนิวิหาร ทินีทูเปกะเลกะโหริกะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภาวันตุเตโพธิตาโสตถิงกะโลเนตถาวิหารมันตะเลเทราจมัชฌานวากาจะภิกขโว สารามิกาธนาปฏิอุปาสากาคตาจะเทสานิกมาจะอิสราปตานาพุทธาสุทิตาภวันตุเต จราพุชาเยปิจาตาสัพพวาสเตสชาตาอัตโวปตาอิกายิกานิกาธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกัสสะปโรตุสักยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะทลาจะปุคลาสังโฆโหตุตุมะโอวาอัตชาจะอิตาจะอัมเห ขัตตุสัพพะ ทัตธัมโมสเพปีธัมมจาริโนวุติธัมมาปุเนชยาธัมเมอริยัมปัตเวทิตา สัพพสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธสาเนสัมมาทารังจะอเวกโตกาเลเทโวภาวะตเตวะติกายะตะนังสมิตัง เนตุเมธนิงมาตาปิตาอารานิจังรักขันติพุทธกังเอวังมัมเมนะนาโชปทังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุโยชนะ คาถาทุกขังปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิปิยายะโสกัปปตาจนิโสกาโหตุสเพปีปานิโนเอตวาตวาจามเสหิสัพพทังปัญญาสัมปทังสัพเพเววานุโนมันตุสัพพะสัพพติจริชาอานังสาทันตุสัทยาสีหลังรักขันตุสัพพถาภวานินาโตโหตุกาชันตุเทวตาคาตา บทที่เจ็ดสวดมงคลคาถาโหนตุสัพพานุมัง รักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพะทุวังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสัมมานุภาเวนะโสติโหนิรันตรังโหนตุสัพพะสุมังคลังรักขันตุเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจจานังยายังวรันตนังจเตเจนะหลังคาพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจจานังจยังวรันตนังจเตเจนะหลังคาพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจจานังจยังวรันตนังจเตเจนะหลังคาพันธมิสัพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจจานังยาลังวรันตนังเตเจนะหลังคาพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจจานังจยังวรันตนังจเตเจนะหลังคาพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจจานังจยังวรันตนังจเตเจนะหลังคาพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจจานังจยังวรันตนังจเตเจนะหลังคาพันธมิสัพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจจานังจยังวรันตนังจเตเจนะหลังคาพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจจานังจยังวรังหันตานังจเตเจนะหลังคาพันธามิสัพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรที่ส่งให้การบูชาตั้งแต่และการสวดมนต์พระสูตรพระฤทธิ์และคาถาเหล่านี้ของข้าสุขสวัสดีจงเกิดแก่เจ้าอนุพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงและขอเจ้าเจริญทั้งโลกทั้งธรรม ขอด้วยเทพเทวทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดครั้งนี้และธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาผลโดยพรแก่ข้าพเจ้าวัตถุมงคลพระเจ้าสี่เหรียญราชสีเหรียญพระครูพระราชอันน้องเพื่อสร้างขึ้นวันเป็นรูปภาพแห่งปริตสิทธิการ สาธุ